ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้พร้อมกัน โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องวังหลวง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ สำนักพระราชวังแจ้งปิดการเข้าชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายน 2565 เนื่องจากมีพิธีต้อนรับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและคู่สมรส ในโอกาสที่จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งในช่วงวันนี้นะคะ ถนนราชดำเนินตลอดสายถูกประดับประดาอย่างสวยงาม โดยกรุงเทพมหานคร โดยมีการประดับตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับ กล้วยไม้ ธงและสัญลักษณ์เอเปก 2022 ตลอดแนวถนนราชดำเนิน พร้อมต้อนรับผู้นำและผู้เข้าร่วมการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก 2022 ค่ะ โดยเส้นทางที่ขบวนผู้นำจาก 21 เขตเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก 2022 จะเคลื่อนผ่านก็ได้แก่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนินกลาง ศาลหลักเมือง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ และเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทย ถนนราชดำเนินตลอดสายตั้งแต่สวนมิสกวัน สะพานผ่านฟ้าลีลาศ สะพานผ่านพิภพลีลา ยาวไปถึงถนนราชดำเนินในเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง ก็ได้รับการประดับตกแต่ง ไม้ดอกไม้ประดับ กล้วยไม้ ขึ้นป้ายสัญลักษณ์และปักธงเอเปก 2022 พร้อมต้อนรับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก และในช่วงนี้ที่พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สำนักพระราชวังก็ได้ปิดการเข้าชม เพื่อซักซ้อมพิธีต้อนรับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและคู่สมรส ที่จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการที่ทรงให้การต้อนรับผู้นำจากต่างประเทศ หลังจากที่พระองค์ทรงก้าวขึ้นสู่ราชบัลลังก์ค่ะ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์นะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านอ้นเดินทางมาที่หลวงพระบาง สปป.ลาว โดยท่านเดินทางมาทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว และก็มีภาพการกราบสักการะณวัดเชียงทอง ซึ่งการได้มาสักการะที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์สำคัญ ใครที่มาหลวงพระบางแล้วไม่ได้มายังวัดเชียงทอง ก็จะเหมือนกับการที่ยังมาไม่ถึงหลวงพระบางค่ะ สำหรับวัดเชียงทองนั้นนะคะ ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมล้านช้างที่งดงามที่สุดในดินแดนลาว สร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2102 ถึง 2103 ซึ่งก็นับได้ 460 กว่าปีมาแล้วค่ะ โดยสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช นับเป็นวัดสำคัญวัดเดียวที่ไม่ถูกเผาทำลายในศึกฮ่อธงดำ บุกปล้นเมืองหลวงพระบางในปีพุทธศักราช 2428 ค่ะ ทีนี้ช่องวังหลวงก็ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นไกด์นำชมวัดเชียงทองไปพร้อมๆกับท่านอ้นนะคะ ในวัดเชียงทองมีสิมหรือโบสถ์ซึ่งเป็นหัวใจของวัด ได้รับการยกย่องว่าเป็นสิมแบบล้านช้างที่สมบูรณ์ที่สุด หลังคาสิมสร้างแบบโค้งอ่อนช้อย ทรงปีกนกเป็น3ชั้น ลดหลั่นปกคลุมต่ำลงมา บนสันกลางหลังคามีช่อฟ้า 17 ช่อ ซึ่งช่อฟ้าของลาวต่างจากช่อฟ้าของไทยค่ะ บ่งบอกว่าเป็นวัดที่กษัตริย์นั้นสร้างขึ้น ส่วนโง ที่เป็นส่วนยอดสุดของหน้าบันหรือช่อฟ้าในบ้านเรา ทำเป็นรูปเศียรพญานาค ชูคออ่อนช้อยสวยงาม คนลาวนั้นเปรียบสิมที่มีหลังคาโค้งงามชดช้อย เป็นสิมสุภาพสตรีค่ะ ส่วนสิมที่มีทรงสูง หลังคาลาดตรง อย่างสิมในเวียงจันทน์นั้น ถือว่าเป็นสิมสุภาพบุรุษ ซึ่งสิมของวัดเชียงทองนั้นนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นสิมสุภาพสตรี ที่มีทรงสมส่วนอ่อนช้อย สวยงามที่สุดในประเทศลาวเลยแหละค่ะ สำหรับภายในสิมสุภาพสตรีหลังงามนี้นะคะ ก็ได้ประดิษฐานพระองค์หลวง ซึ่งเป็นพระประธานที่สร้างอย่างขรึมขลัง ประตูสิมด้านหน้าเป็นงานแกะสลักไม้อันอ่อนช้อย ผนังด้านนอกและด้านใน รวมถึงที่หน้าบันตกแต่งด้วยพอกคำ หรืองานลงรักปิดทอง ส่วนผนังสิมด้านหลังและด้านนอก ประดับลายดอกดวง หรือลายกระจกสี ทำเป็นรูปต้นทอง ท่ามกลางสัตว์หลายชนิดกับตำนานนิทานพื้นบ้าน และที่มาของชื่อเมืองเชียงทอง ซึ่งเป็นชื่อเดิมของหลวงพระบาง เพราะในอดีตเมืองนี้มีต้นทองอยู่มากค่ะ โดยเฉพาะที่วัดเชียงทองแห่งนี้ก็เคยมีต้นทองยักษ์ขนาดหลายคนโอบอยู่ ด้วยเหตุนี้เมื่อเจ้าศรีสว่างวัฒนาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเชียงทอง จึงได้ให้ช่างทำลวดลายประดับดอกดวง เป็นรูปต้นทองไว้ที่ด้านหลังสิม เพื่อระลึกถึงต้นทองยักษ์ในอดีต เช่นเดียวกับผนังด้านนอกของหอพระม่าน และหอพระพุทธไสยาสน์ ที่ด้านหลังสิมก็มีการประดับลายดอกดวง เล่าเรื่องราวคติสอนใจจากนิทานพื้นบ้าน และภาพวิถีชีวิตชาวหลวงพระบางในอดีต หอพระม่านกับหอพระพุทธไสยาสน์แม้จะตั้งอยู่คู่กัน แต่หอพระม่านนั้นปิดใส่กุญแจไว้ ที่ประตูมีช่องเล็กๆให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปดูพระพุทธรูปภายใน ซึ่งมีคนขึ้นไปดูกันมาก จนงานปิดทองลอกเห็นแต่รักสีดำ พระม่านถือเป็นหนึ่งในสามพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพระบาง ซึ่งอีกสององค์คือพระบางและพระเจ้าองค์แสน ที่จะอัญเชิญออกมาให้ประชาชนได้สักการะกันในช่วงสงกรานต์ เช่นเดียวกับพระบาง นอกจากนี้นะคะ ชาวลาวยังเชื่อว่า ใครที่มาบนบานขอลูกกับพระม่านก็จะประสบผลสำเร็จทุกรายค่ะ ขณะที่หอพระพุทธไสยาสน์นั้นเปิดให้เข้าชม ภายในประดิษฐานพระนอนอายุกว่า 400 ปี อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายให้อธิษฐานแล้วยกกัน ถ้าพรจะสมหวังครั้งแรกจะยกขึ้นค่ะ ครั้งที่สองยกไม่ขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีคนไทยไปอธิษฐานยกพระกันไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เราได้เล่าเรื่องราวของวัดเชียงทองมาพอสังเขปแล้ว ทีนี้จากคลิปที่เราเคยได้นำเสนอไป ก็ได้มีแฟนๆช่องวังหลวงได้สอบถามกันเข้ามานะคะว่า ท่านอ้นจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยหรือไม่ เพราะลาวกับไทยนั้นก็ใกล้กันแค่เอื้อม ทีมงานช่องวังหลวงไม่สามารถจะตอบได้ค่ะ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน แต่จะขอตอบแบบนี้แล้วกันค่ะว่า ท่านเคยพูดว่าท่านคิดถึงประเทศไทยมาก เราลองไปฟังท่านพูดความในใจกันสักนิดนะคะ
ทุกคนคุยภาษาไทยกันได้ยินเสียงสนทนากันในเป็นภาษาไทยนี่ ผมดีใจจริงๆครับ ในฐานะคนไทยที่จากประเทศตัวเองมา 20 ปีแล้ว 22 ปีแล้วที่ผมไม่ได้กลับประเทศไทยนะครับ มันรู้สึกว่าตื้นตันใจจริงๆ ที่เจอคนไทยและอยู่ในหมู่ชนชาวไทยนะครับ ผมคิดถึงเมืองไทยมาก หวังว่าวันหนึ่งในอนาคตจะได้มีโอกาสกลับเมืองไทยครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาคุยกับทุกคนเรื่องกองทุน Thai Heritage Scholarship Fund นะครับ เป็นกองทุนที่ผมตั้งขึ้นมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เพื่อช่วยเหลือเด็กไทยที่เรียนเมืองนอก เด็กไทยในนิวยอร์กที่เรียนมหาวิทยาลัยในเมืองนอกที่อาจจะเรียนเก่ง แต่ไม่มีทรัพยากรนะครับ มีคนหลายคนถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไร อะไรเป็นแรงผลักดันให้เปิด Thai Scholarship Fund นะครับ ก็มาจากประสบการณ์ของตัวเองนะฮะ เวลาเราผ่านความลำบากมาเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าคนอื่นที่กำลังลำบากอยู่เนี่ย ก็ต้องการความช่วยเหลือด้วยนะครับ ผมมา อเมริกา 22 ปีที่แล้วมีแต่คุณแม่ มีแต่น้องๆ มีแต่พี่ชาย ไม่รู้จักใคร ไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือ ไม่มีทรัพยากรนะครับ มาในฐานะผู้ลี้ภัย refugee ไม่มีที่จะอยู่ มาในประเทศใหม่ที่ไม่รู้ภาษานะครับ เป็นเวลาที่ลำบากมาก ไม่มีทางออก ยกเว้นจะต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องหาความรู้เข้าตัว ต้องหาอะไรที่มาเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองให้ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยนะครับ ก็ต้องทำงานช่วยเหลือตัวเอง ต้องยืมเงินเรียนนะครับ ไม่มีค่าซื้อหนังสือก็ต้องทำงาน ผมยังจำได้งานแรกของผมเลยในอเมริกาเนี่ย ก็ไม่ผ่านการทำอาหารขาย งานแรกของผมคือขายฮอทดอกที่ Daytona 500 ที่ Daytona Beach นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน งานที่สองคือขายเครื่องดูดฝุ่น นะ <laughs> ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่เป็นทนายเนี่ยผมก็เป็นแม่บ้านได้ <laughs> ทั้งทำอาหารทำความสะอาดทั้งทำอาหารนะครับคือเวลาผ่านมากับตัวเองเนี่ยเราได้รู้สึกว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ยนับว่าชีวิตนี้เป็นครูเป็นอาจารย์จริงๆนะฮะตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่โตขึ้นมาในวังเนี่ยผมไม่เคยนึกเลยว่ามหาดเล็กคนที่มาวันนี้เนี่ยเขาตื่นกี่โมง เขาเหนื่อยไหม เขาง่วงไหม กว่าที่เขาจะยกอาหารมาที่โต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาเดินกี่ก้าวเขาทำช้อนหล่นไหม หรือว่าทหารตำรวจที่เดินเป็นอารักขาเนี่ยเขาต้องมาถึงที่ทำงานกี่โมง ที่บ้านเขาต้องดูแลลูกหรือเปล่า ไม่เคยนึกเลย แต่ตอนมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนเนี่ยทำให้นึกขึ้นได้ว่าต้องเอาตัวใจเขาไปใส่ใจเรา ต้องรู้ว่าการ service คนอื่นได้เป็นยังไง การเป็นทนายเนี่ยเขานับว่าเป็น service industry นะครับ เราก็ต้องบริการลูกค้า การที่มีความรู้หรือว่าประสบการณ์ว่าต้องช่วยเหลือคนอื่น หรือทำเพื่อคนอื่นเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องประสบกับตนเอง ไม่มีใครสอนได้ ซึ่งผมก็รู้สึกตื้นตันใจจริง ๆ ที่ชีวิตนี้มีโอกาสเรียนรู้ว่าหิวแปลว่าอะไร เหนื่อยแปลว่าอะไร การทำเพื่อคนอื่น แปลว่าอะไร และนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำให้เปิดThai Heritage Scholarship Fund เพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ไม่มีใครคนอื่นช่วยเหลือนะครับ ตอนแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็เปิดเป็นโครงการเล็กๆ แล้วก็อยากจะทำเพื่อคนไทยในนิวยอร์กเท่านั้น ปีแรกเราก็มีการทำ fundraising ทำประชาสัมพันธ์หน่อย แล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมา ได้ช่วยเหลือเด็กคน ไทย2คนในนิวยอร์กด้วย ทุนการศึกษา 20,000 ดอลลาร์ แล้วปีถัดมาก็มีคุณไพรินคอยช่วยให้คำแนะนำผมว่าควรจะช่วยเหลือเด็กในเมืองไทยด้วย ก็คือปีที่ผ่านมานี้เราได้ให้ทุนเด็กในนิวยอร์ก1คน และเด็ก2คนในเมืองไทย เพื่อช่วยให้เขา ประสบความสำเร็จในการไปเรียนต่อปริญญา ผมทำสิ่งพวกนี้ไม่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ฮะเพราะผมก็ใช้ชีวิตสามัญชน หาเช้ากินค่ำเหมือนกับทุกคนในห้องนี้ แต่ว่าเวลาเรา มาทำงานร่วมกัน รวมพลังกัน เรามีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่าง นะครับ สังคม ก็เหมือนพี่น้องทุกคน นะครับ ในห้องนี้ส่วนมากจะเป็นพี่มากกว่าน้องผมนะครับ <laughs> ผมก็มีสิทธิ์เรียนรู้ได้จากทุกคนในห้องนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สังคมเราเป็นพี่น้องกัน สิ่งที่ผมไม่มีทางลืมเลยในชีวิตนี้นะฮะทูลกระหม่อมพ่อ เคยสั่งสอนผมกับพี่น้องๆทุกคน ว่าเนี่ย เราต้องรักพี่เราต้องรักน้อง ถ้าเผื่อเราไม่รักพี่รักน้องเนี่ย จะมีใครมารักเรา สังคมนี้ก็เหมือนพี่ๆน้องๆผมทุกคน ผมมีพี่หนึ่งคน พี่ชายหนึ่งคน น้องชายสองคน พี่สาวหนึ่งคน น้องสาวอีกหนึ่งคน ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกคนก็ ต้องรักกันด้วยใจ เหมือนกับสังคมนี้ทุกคนมีพี่มีน้อง อาจจะผิดใจกันบ้าง อาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่ในที่สุด เวลามีโอลิมปิกเราเชียร์ทีมใครไทยแลนด์ใช่ไหมครับ เราก็คือคนไทยเหมือนกันทุกคน ขอให้ นึกถึงว่าเราเป็นคนไทยทุกคน อย่างน้อยก็เป็นคนไทยเหมือนกันทุกคน จะผิดใจจะทะเลาะกันในที่สุดเราก็คือคนไทย เพราะฉะนั้นเราร่วมมือกันสามัคคีกัน เราทำทุกอย่างด้วยกันได้ ผมดีใจจริงๆที่มาที่นี่ครับ อาจจะชีวิตนี้ผมผ่านเมืองไทยมา 22 ปี อาจจะไม่มีสิทธิ์กลับเมืองไทยแล้วในชีวิตนี้ก็ได้ แต่ว่าเวลามาอยู่ในหมู่ชุมชน ได้ยินภาษาไทย ได้เห็นในรอยยิ้มของทุกคน ผมดีใจครับ เหมือนกับได้กลับเมืองไทยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาวันนี้ ขอให้ช่วยเหลือ Thai Heritage ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จากนั้นเราไปต่อกันที่เรื่องราวของพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาค่ะ ในฐานะที่พระองค์ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของ RBSO ที่พระองค์ตั้งพระทัยมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวง RBSO ให้เป็นวงออเคสตราชั้นนำ ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก และมีความสามารถเทียบเท่าวงออเคสตราระดับผู้นำในยุโรป พระองค์จึงทรงรับเป็นองค์ประธานคณะกรรมการด้านดนตรีของ RBSO ทรงวางแผนการจัดการแสดงคอนเสิร์ตประจำปี โปรแกรมการแสดง การคัดเลือกนักดนตรีเข้าเป็นสมาชิกของวง RBSO นอกจากนี้ยังทรงมีส่วนสำคัญในการคัดเลือกผู้อำนวยการเพลง รับเชิญ ศิลปินที่มาร่วมแสดงกับ RBSO โดยมุ่งเน้นให้มีการถ่ายทอดประสบการณ์ให้สมาชิก RBSO นอกจากนี้ทรงทอดพระเนตรการฝึกซ้อมในบางโอกาสเสมอ และในปีนี้ค่ะ ในวันที่ 25 และ 26 พฤศจิกายนนี้ RBSO ก็มีความภูมิใจนำเสนอคอนเสิร์ตพิเศษ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงประพันธ์เพลงด้วยพระองค์เองค่ะ สำหรับผู้สนใจก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้เลยค่ะ